สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะส้มตำเยอะๆจ้า ตำยังไงถึงจะเรียกผู้ชายได้นะคะ ไปดูกันเลยจ้า
ต้องใส่พริกเยอะๆเหรอ
โอ๊ยไม่ใส่ใจสิลูก
อ๋อใส่
การจะให้ผู้ชายเขาติดอกติดใจเนี่ย เราจะต้องใส่ใจเนาะ ขาดไม่ได้เลยนะบูม แล้วก็ใส่จริตลงไปอย่าเยอะ แต่ว่ากระเทยก็ชอบล้นอ่ะ ไม่เยอะแต่ล้น แต่บางคนผู้ชายเขาก็ชอบนะ เออ ก็ไม่รู้หรอก อืม แซ่บค่ะ ปลาร้าหนัว
เกาเหลาแซลมอน
ๆใช่ บูมบอกชอบมาก ไป สุกค่ะ ปูม้าสุก เอายอนะคะ อันนี้ปูม้าสุกนี่เอายอค่ะ ก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ มะนาวมะเขือเทศ ถั่วฝักยาว ปูม้าสุก สวัสดีค่ะ อืมอร่อย อร่อยบูมตอนนั้นไปตำเมืองลาวเออ ปูอย่าง สุกทุกอย่างขอลวกแซลมอนให้หน่อยจ้าค่ะ บอกไม่ก้อยหน่อยป่ะ โอเค อันนี้จะเป็นเกาเหลารวมนะจ๊ะ สุกทุกอย่าง เม็กเอ่อ เรียกน้าอ้อยให้หน่อยค่ะ โอเค โอเค น้าอ้อยไอ้ไอ้ทำอะไรอยู่ไอ้ไอ้น้องใหม่ไอ้นัทอะ ได้ครึ่งปะ ฮะ ไม่อะไร ฮะ
เมื่อกี้เอามาจาก
อ่ะโอเคโอเคโอเค ร้านปิดหนึ่งทุ่มค่ะ อุ๊ยอันนี้สุกอร่อยคุณภูมิอร่อยมากแกเคยกินไหม เรารวมสุก
กินแค่เด็ก
มีหมดนะที่ร้านน่ะขอให้บอก อันนี้
ทั้งสุกทั้งดิบ
ใช่ค่ะแซลมอนค่ะแซลมอนสุกเหลือสอง
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
ปูม้าจะออกเปรี้ยว อันนี้ลูกค้าประจำลูกค้าประจำเขาก็จะ
ตำอะไรนะ
ตำ ปูม้าจะออกเปรี้ยวแต่แฟนเขาจะกินหวานพี่ แต่เขาก็จะกินออกหวานหวาน สวัสดีพี่นาค่ะ เราจะรู้ลูกค้านะคะการที่เราตำแล้วเรารู้ว่า ลูกค้าจะประทับใจมาก
เราจำลูกค้าได้
จำลูกค้าได้ยิ่งพูดลูกค้าผู้ชายเนี่ยเราจะจำได้ดีมาก อันนี้เป็นกฎของก็ของร้าน
ดีงามมาก
ถ้าสายนี่ก็จะแบบพี่ป๊อปพี่ป๊อปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอกนะทราย อะไรนะ โอ๊ยลำใหญ่ ลำใหญ่ลูกผู้ชาย รักครอบครัวค่ะตำนานมีผัวเชิญเข้ารีสอร์ทเนี่ยต้องฝึกไอ้ทรายแม่ต่อต่อเชิญเขาแล้วไม่ได้สำเร็จเลยเออไม่รู้จะทำยังไงแกหรือว่าต้องลากป่าละหมอ อะไรนะ ลำไม่งามนะลูกน้อง เดี๋ยวแม่เอาแบงค์ห้าร้อยให้โจ แป๊บหนึ่งนะคะ ทอนกันดีๆเด้อลูกอันไหนไหนไม่ทันมาบอก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งทอนเดี๋ยวแบงค์ห้าร้อยให้มันเปลืองแบงค์ร้อย สวัสดีค่ะ ความรักของเราเป็นไงบ้าง ความรักของเราเป็นไงบ้าง เมื่อไหร่จะเลิกกับแฟนล่ะ เว้าเล่น ฮะเอาเลยเหรออีกนานได้เหรอไม่เป็นไรค่ะไม่เลิกก็แอบแซบได้ ไม่รอแอบแซบเอา
ไหนแอบแซบล่ะ
ส้มตำส้มตำ
มาหยอก
แซลมอนกุ้งไม่ใส่ยอ แม่สวยขึ้นยอมรับค่ะกินน้ำเปล่าเยอะๆสวดมนต์เยอะๆช่วยได้
สวดมนต์ทุกวัน
ใช่ สวดหาคู่แกแล้วสุดท้ายเราก็ได้
โอเค
เชื่อกูเหรอ
พูดเลยมาเชื่อหมดแหละตอนเนี้ย
เอาจริงๆนะ เราก็สวดมนต์หาคู่ทำบุญขอพรแล้ววันหนึ่งเขาก็ประทานมา ใครอยากทำก็ทำนะ อย่าด่าผัวมันเป็นบาป อุ้ยไม่พูดประโยคนี้เดี๋ยวใส่ว่า ไอ้กูสามีกูมากูจบเลย อะไรนะ อุ้ยตายแม่ไม่ด่าหรอกแม่รักเขาเหมือนแม่จะจำคำอีทาไว้ <laughs> ตายอย่างนั้นนี่เหรอลูก ไม่ด่าใช่ไหมลูก ไม่ด่าจะต่อไปแล้วลูกเอาให้กี่เดือนให้กี่เดือน แม่แม่จะไม่ด่านะแม่แม่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่โอเคการด่าผัวมันบาป
อ๋อ
คลิปนี้นี่โพสเลยนะบูมวันนี้โพสวันนี้เลยนะ วันนี้โพสเลยนะ
ก็ถ้าผัวทำชีวิตให้ด่ากูก็ด่า
เออแท็กแท็กด้วยนะเมื่อกี้ไม่ได้พูดเขาบอกว่าโพสตอนนั้นเนี่ยเปลี่ยนเลยนะ
เออ แม่ก็จะถือพระปีชาอะไรวะคะ ขึ้นรถไฟกูต้องพาผัวกูขึ้นรถไฟก่อน ถึงจะแบบ
ขึ้นไปไหนขึ้นไปไหน
ไปไหนก่อน
เขาเขาได้ผัวเขาก็ขึ้นรถไฟไม่รู้หรอ
ขึ้นไปไหนล่ะ
ทาราพรอะ อะไรนะ
ขึ้นไปไหนล่ะ
ขึ้นก็ขึ้นไปเที่ยวกับผัวไงรถไฟชั้นสามด้วยนะ อืม อร่อยมากยั่วมากแม่ยั่วขนาดเนี้ยไม่สนใจเราบ้างเลยเหรอ
ตำอะไรครับต่อไป
อ่ากุ้งสดจ้าบูมกุ้งสดหมูยอนะ บูมว่าโอเคไม่โอเค ชอบมีแฟนไม่มีแฟน สนับสนุนการมีแฟนนะบูมเนาะ
สนับสนุนการมีแฟน
เพราะว่าการมีแฟนมันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะบูมเนาะ อ๋อ ทาเริ่มด่าผัวตั้งแต่เมื่อไหร่ได้สายใจ ตอนได้กี่เดือนเออ หรือว่าหมดโปรแล้วไม่มีโปรสามเดือนหกเดือนหนึ่งปี ฮะ แต่ทาเขาไม่ได้ด่าเลยนะทาย เขาว่าผัวเขาจะได้ออกรถนะมอเตอร์ไซค์อ่ะ ประโยคนี้เขาไม่ด่ามอเตอร์ไซค์ไม่ได้ใช่ไหม ตำไทย แต่แม่ยำให้เตรียมกันมาเนี่ย
หรือตำไทยกันครับ
อ๋อไม่ไม่อันนี้ยำไทย
อ๋อยำไทย
อะไรนะ ขอแซลมอนหน่อยค่ะ แซลมอน หมดยังไงนะ ขอแซลมอนหน่อยหน่อย สวัสดีจ้าออยลี่ อะไร จะหยิบน้ำเปล่านึกว่าน้ำปลา
จะยืนน้ำเปล่า
จะดูว่าตากล้องมีแบบว่า อันนี้หรือเปล่าไหวพริบหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่น่าใช่
อะไรนะบูม
ไม่น่าใช่
ต้องทำเยี่ยมให้อีบูมละ ในการมาถ่ายรูปเอ่อที่ร้านเพราะว่าเสื้อมันจะเปื้อน พี่น้องค่ะกะว่ามียังหลายพี่น้องค่ะใครเข้ามาเบิ่งคลิปเจ๊ต๊อกแต๊กแล้วนะคะก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องค่ะมินเข้ามาแน่พี่น้องค่ะเบิ่งการลีลาการตำการย่ำพี่น้องค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งกด subscribe นะคะให้เป็นกำลังใจทีมงานนำพี่น้องค่ะนะคะสำมือสำหรับมือนี้ต่อต่อและทีมงานขออำลาพาจากไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปด้วยค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ และรักค่ะและรักค่ะ